ดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสิมาห่อข้าวต้มผัดค่ะ ตอนนี้กำลังขั้นตอนของการปาดกล้วยค่ะ อันนี้คือกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้คือขั้นตอนของการเฮ็ดไส้ถั่ว อันนี้ถั่วเขียวเด้อค่ะ ถั่วเขียว แต่มันสีเหลืองค่ะ คั้นใส่น้ำตาล นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะ มีตองแล้วค่ะ มีไส้ถั่วเขียวค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ คือการกะทิค่ะ คั่วกะทิมันหอมค่ะ ตอนนี้ได้กลิ่นกะทิหอมหอมค่ะ หอมห่วยห่วยอยู่ค่ะ คั่วกะทิให้มันออกมันซะก่อนจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้เอาข้าวลงไปแล้วค่ะ พี่น้องแมวเหลียวบ่เห็น นี่ค่ะ เอาข้าวลงไปแล้ว นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมูนใส่กะทิใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมห่วยห่วยค่ะ ซิมแล้วแซ่บค่ะ
แซ่บอีหล
แซ่บีอีหลีค่ะแซ่บอีหลี
เซฟเลยเซฟใสเซฟ
ตอนนี้ตัก ตอนนี้จักทุ่มแล้วเนี่ย
ซี่แล้วเด้บ่แม่นซี่แล้วบ่
เออ เดี๋ยวสิได้ห่อข้าวต้มค่ะ มื้อนี้มาเอาบุญค่ะ ให้มาอยู่เด็กต้องบอกอย่างน้อยๆก็สองโตนะ
ได้ยินบ่
น้อยสิห่อ
ศูนย์หกบ่หกศูนย์
ต่อไปแล้วสิห่อค่ะ ห่อห่อห่อ นี่ค่ะ เบิ่งซะก่อนค่ะ เป็นคนห่อข้าวต้มสวยเลยจ้า นี่ห่อเองค่ะ ห่อเองค่ะ
จังซี่ฮะแห่แห่สิเฮ็ดจังซี่บ่เฮาพับจังได
อืม
นี่ของหลาน
แต่ข้อยก็บ่งาม
เบิ่งก็สิเฮ็ดให้มันงามบัดนี้เฮ็ดไปจังนั้นมันหลาน
ข้อยขอแต่เป็นกีบข้อยก็เอา
มันต้องเป็นขีดเนี่ย
ข้อยฟ้าวเพราะเดี๋ยวนี้ข้อยอยากนอน
โอ้ย แม่นั่นโทรศัพท์
นี่ค่ะ สวยงามนะจ๊ะ โอเค
แม่บันสอนให้กันแล้วลงบ่เป็น
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วจ้า
ไปเฮ็ดเวียกนำกันก็บ่เว้ากันบ่ค่อยได้ฟัง
สี่ทุ่มแล้วค่ะ
คันเราบอกบ่ฟังความ
สี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้ว
เฮ็ดเวียกนำกันอักไผอักมันบ่ได้สนใจดอก คันเว้าบ่รู้
ว่าเล่นอยู่ดอก แต่ว่าอย่ามา นี่มาใจร้ายเนาะไล
อืม ข้อยถิ้มเลาบ่ได้ ข้อยเว้าซื่อซื่อเลยข้อย
นี่ค่ะห่อเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ต่อไปก็สินึ่งค่ะ แต่บ่ท่านึ่งเด้อค่ะ สิกลับบ้าน เพราะตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วจ้า
อืม ป้าจั่งมากิน
ช่วยกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชีวิตชนบทอีสานนำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนจ้า นี่คือห่อข้าวต้มผัด มีไส้บักถั่วกับไส้กล้วยน้ำว้า คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า